สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูข้าวมันไก่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตร ที่ ทำทานที่บ้านบ่อยๆนะคะ ก็จะใช้กระเทียมขิงนะคะ มาผัดกับน้ำมันเจียวไก่ ถ้าไม่มีน้ำมันเจียวไก่ก็จะใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำข้าวมาผัดนะคะ นี่นะคะ พอกระเทียมกับขิงได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเติมข้าวที่ล้างซาวเรียบร้อยแล้วนะคะ นำข้าวมาผัดกับเครื่องหอมแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อนให้ข้าวสุกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวไปหุงกันเนาะ นี่นะคะ หอมมากๆ ตอนนี้หอมมากๆ นี่ นะคะ ผัดเสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาเตรียมเดี๋ยวเตรียมเครื่องทำน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ ข้าวมันไก่เนี่ยเราใช้เป็นอกไก่นะคะ นี่เราใช้เป็นเนื้ออกเลย เดี๋ยวเราจะมาต้มไก่แล้วก็ทำเป็นข้าวมันไก่ต้ม แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดนะคะทำสองแบบ ตัวไหนเท่า อกใครอกเธอเหรอ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีขิงกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสด เดี๋ยวพริกสดนิวยังไม่ได้เอาออกมานะคะ
จะไปหาฟักนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกีจะไปหาฟักมาทำน้ำซุปด้วยนะคะ ฟักหอมๆต้มน้ำซุปน่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามา ตามชมกันนะคะว่า จะออกมาเป็นยังไงเนาะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการปั่นน้ำจิ้มนะคะ ในน้ำจิ้มของเราก็จะมีเต้าเจี้ยวซีอิ๊วดำกระเทียมพริกสดนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็นิวมีปรุงรสเป็นน้ำตาลเข้าไปเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะ เอามาปั่นรวมกันนะคะ สูตรนิวก็จะมีใส่ น้ำมะนาวเข้าไปด้วยสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็จะทำการปั่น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  เราจะมาปั่นกันนะคะ นี่ อืม อืม หน้าตานะคะ ข้นๆแซ่บๆนะคะเครื่องเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เรา เราจะไปชิมกันนะคะเดี๋ยวไปชิมกัน หลังจากที่ปัดน้ำจิ้มเสร็จนะคะเราก็จะมีเป็น ขิงพริกสดนะคะสำหรับเติมนะคะถ้าสำหรับยังไม่เผ็ดเนาะเดี๋ยวเรามาดู โอ้อันนี้พ่อบ้านใจกล้า <laughs> พ่อบ้านใจกล้าวิ่งไปซื้อฟัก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 
ไปหาซื้อฟักเพื่อสิได้ฟัก
โอ้ย ดูสิ ฟักนะคะเรามาต้มน้ำซุปนะคะนี่ก็ ต้มอกไก่แล้วเนี่ยกำลังจะได้แล้วนะคะต้มแบบพอดีพอดีนะคะถ้าสุกมากเกินไปมันจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มแบบแบบพอดีพอดีเนื้อยังฉ่ำๆหน่อยนะคะนี่หม้อน้ำซุปของเรา ตอนนี้ก็จะทำไก่ทอดนะคะเพราะว่าเราทำเป็นข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ข้าวมันไก่กรอบเนาะ ไก่จะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ทอดกรอบๆนะคะ เด็กๆชอบนะคะไก่ทอดเนาะ นี่นะคะหน้าตาของไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้าวนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะ หอมมากๆนะคะหอมขิงหอมกระเทียมนะคะดูเม็ดข้าวนะคะ นี่เม็ดข้าวรวนๆหอมๆเลยนะคะ เราใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ นี่เงาเงาร่วนๆกันเลย หอมมากค่ะหอมมากเต็มหม้อเลยทีเดียวนะคะ นี่ข้าวเป็นเม็ดแบบสวยๆเลยนะคะ ข้าวสวยมากหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจัดจานกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาข้าวมันไก่ทอดไก่กรอบของเรา จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ข้าวสวยค่ะข้าวสวยมาก เสร็จแล้วนะคะหน้าตาข้าวมันไก่ กรอบไก่ทอด น้ำจิ้ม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  น้ำจิ้มยั่วๆนะคะแล้วก็นี่ ข้าวมันของเราแล้วก็ไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำซุปฟักนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอให้คุณกิชิมดูนะคะว่า ผ่านหรือเปล่านะคะ นี่เดี๋ยวเรามาให้คุณกิชิมดูนะคะว่า โอ้หน้าตาคนทำงานโอ้ยโอ้ยเนาะ เป็นไง
ฮะ
ใช้ได้ไหม
เขาจะบอกว่าไม่อร่อยเลยจ้ะ
ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร
อร่อย
เอากินดีๆลองตักน้ำจิ้มราดแบบ น่ากินน่ากินหน่อย ตักหยอมให้น้ำจิ้มคือหลายอยู่
อืม อืม
มานะคะมาชิมข้าวมันไก่กันนะคะวันนี้
อืม
ข้าวมันไก่มื้อเช้าเลยค่ะวันนี้
อืม ฟักหอมมากๆเลย
ฟักมันแก่ไง อื
อืม
มนะคะ มานะคะมานะคะ ข้าวมันไก่ค่ะมื้อเช้าสำคัญสุดนะคะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกาแฟกกอกแล้วก็ช่องคุณกิกาแฟกกอกของเราด้วยนะคะอืม กินบะฮองเมียอีกแล้ว อืม สำหรับละคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวกันสวัสดีค่ะ